สวัสดีพี่น้อง บักส้ม ส้มเกี้ยงบ้านเฮาแม่พี่น้องอันนี้เน็ตนี่เขาเอิ้นเน็ตเนาะพี่น้องเนี่ยอายุเยอรมันเอิ้นเน็ตเนาะอันถุงนี่3 กิโลพี่น้อง ถืออีหลีพี่น้อง2 ยูโร 22 เส้นบ้านยายติ๋วหมู่บ้านนี้ยายติ๋วกะ ให้ลูกชายพาไปซื้อผลไม้มากินพะนะพี่น้องก็เลยไปเห็นบักส้มก็เลยซื้อมา2 พวง คันคิดเป็นเงินไทยเฮานี่กะ สิประมาณ70-80 บาทเด้อพี่น้องบ่ได้แพง3 กิโลเด้อพี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วก็สิมาคั่นเอาน้ำมันก็จะลุยไงเด้อพี่น้อง น่าเห็นบ่พี่น้องเขามาเบิ่งไกลๆ3 กิโลนี่คือคักพี่น้อง พี่น้อง อย่างนี้จะปาดกัน ช่วงนี้นะผลไม้นี่แต่ว่าผลไม้อยู่เยอรมันก็บ่ได้แพงบ่ได้แพงลืนบ้านเฮาเด้พี่น้องอยู่บ้านเฮาเมืองไทยก็บางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็แพงกว่าของอยู่ไปเยอรมันพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง คันผลไม้หรือว่าบักส้มถือก็สิยายติ๋วสิซื้อมาปั่นน้ำกินสดๆเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่หน่วยหนึ่งก็ได้ ประมาณ ครึ่งแก้วแล้วพี่น้อง อย่างนี้ติ๋วเฮ็ด4 หน่วย4 หน่วยก็สิเห็นบ่พี่น้อง หน่วยครึ่งเลยค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่หน่วยที่สอง นี่เป็นปาดหลายโพด พี่น้อง2 หน่วยได้เต็มแก้วแล้วพี่น้องนี่แก้วนี่ก็เป็นแก้วของลูกชายมันเป็นแก้วของยายติ๋วพี่น้อง น้ำหลายน้ำหลายพี่น้อง วิตามินซี อยู่เมืองใหญ่ๆน่ะพี่น้องค่ะถ้าไปซื้อมันสิเข้าไป เขาเอาไปลงเครื่องเขาสิมีเขาสิเอาจากหน่วยจากหน่วยเขาสิเอาแก้วหน่อยแก้วใหญ่เอาขวดหน่อยขวดใหญ่เขากะไปกดเอาเลยพี่น้องแล้วเขาก็ไปจ่ายเงิน อันอยู่เมืองยายติ๋วนี่บ่มี เห็นบ่พี่น้อง แซ่บ ส้มกระแซ่บหวานกระแซ่บคันว่าเป็นผลไม้พี่น้องเป็นน้ำปั่นน่ะยายติ๋วมักหมด เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเห็นบ่ แล้วเหรอพี่น้อง สี่หน่วยพี่น้องได้สองแก้วเป็นแต่กินว่าพี่น้องเนี่ยสิซี่มันก็ได้ หวานพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราความพี่น้องสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง